พบกันอีกครั้งนะครับกับผมนึก Traderathome หัวข้อนี้เราจะมาคุยกันในเรื่อง Morning Star Pattern เป็นรูปแบบหนึ่งของแท่งเทียนนะครับ Morning Star Pattern เป็นรูปแบบการกลับตัวของแท่งเทียนนะครับที่นิยมเทรดในตลาด Forex ทีนี้เราจะเปรียบเทียบ 3 แท่งเทียนละ แท่งสีดำแท่งอะไรก็ได้ครับ แล้วก็แท่งสีขาวโอเคนะครับ ติดกันเลย 3 แท่งติดกันนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเกิดขึ้นช่วงท้ายๆของเทรนขาลงครับ แล้วก็แท่งที่1นะครับจะเป็นแท่งสีดำสังเกตนะแท่งที่ 1 เป็นแท่งสีดำแท่งที่2เนี่ยสีอะไรก็ได้ครับ แต่ว่าราคาเปิดและราคาปิดของแท่งที่2เนี่ยจะต้องต่ำกว่าราคาปิดของแท่งแรก ส่วนแท่งที่ 3 เป็นแท่งสีขาวครับ ราคาเปิดของแท่งที่ 3 สูงกว่าราคาปิดของแท่งที่ 2 และแท่งที่3เนี่ยจะต้องปิดสูงกว่าครึ่งหนึ่งของแท่งเทียนของแท่งที่1โอเคนะครับเนื้อเทียน ราคาปิดของแท่งที่3เนี่ยจะต้องสูงกว่าครึ่งหนึ่งของเนื้อเทียนของแท่งที่ 1 รูปแบบนี้คล้ายๆ piercing เพื่อนๆจำได้ piercing จำได้นะครับ แต่แตกต่างกันคือมันมีแท่งที่ 3 คือมีแท่งนี้อยู่ตรงกลาง เป็นแท่ง spinning top อยู่ตรงกลางโอเคนะครับ มีแรงซื้อกลับขึ้นมาครับ ในตลาดมากขึ้น อาจจะทำให้กราฟเนี่ยเปลี่ยนจากเทรนขาลง เปลี่ยนเป็นเทรนขาขึ้นโอเคเนาะผมสรุปอีกทีนะ Morning Star Pattern ครับ เราจะพูดถึงแท่งเทียน 3 แท่งละ แท่งแรกสีดำ แท่งที่ 2 สีอะไรก็ได้ครับ แท่งที่ 3 สีขาว แท่งที่ 1 สีดำ แท่งที่ 2 เป็นแท่งเล็กๆนะครับ ราคาเปิดและราคาปิดของแท่งที่2เนี่ยจะต้องต่ำกว่าราคาปิดของแท่งแรก และแท่งที่ 3 ต้องเป็นสีขาว ราคาเปิดของแท่งที่3เนี่ยจะต้องสูงกว่าราคาปิดของแท่งที่2โอเคนะครับ และราคาปิดของแท่งที่ 3 จะต้องสูงกว่าครึ่งหนึ่งของเนื้อเทียนของแท่งที่1โอเคนะครับ เนื้อเทียนแท่งที่ 1 อยู่ตรงนี้เนาะ จะต้องสูงกว่าเนื้อเทียนครึ่งหนึ่งของเนื้อเทียนนะครับ ก็สูงกว่าชัดเจนเนาะสำหรับตัวอย่างของ Morning Star Pattern เนี่ยผมจะรวบไปทีเดียวนะครับ เดี๋ยวจะพูดพร้อมกันเลยตอนวิดีโอท้ายๆ เนื้อหาในวิดีโอนี้เป็นเนื้อหาเบสิกสำหรับเพื่อนๆที่เริ่มต้นเทรดได้ไม่นาน เพื่อนที่ต้องการเนื้อหาที่ลึกละเอียดแล้วก็ Advanced พร้อมตัวอย่างที่หลากหลายเนี่ยสำหรับในรูปแบบวิดีโอเนี่ยเพื่อนๆสามารถติดตามได้ที่นี่เลย YouTube ที่ชื่อว่า Forex สบายๆ plan สำหรับปีนี้เนี่ยผมจะพยายามสรุปคอร์สเรียนของต่างประเทศที่ผมได้เรียนมาทั้งหมดเนี่ยให้เพื่อนได้ศึกษากันอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกๆวิดีโอที่ผมทำนะครับ ถัดมาสำหรับเพื่อนๆที่ชอบในรูปแบบคอนเทนต์ รูปภาพ บทความเพื่อนๆสามารถติดตามได้ที่ facebook.com/traderathome plan สำหรับปีนี้เนี่ย ผมจะพยายามสรุปอีบุ๊กของต่างประเทศที่ผมได้เรียนมาทั้งหมดให้กับเพื่อนๆได้ศึกษากัน อย่าลืมกดไลค์กด Follow นะครับ เพื่อนๆก็ follow setting แล้วก็เลือกเป็น favorite แล้วก็กดอัปเดตนะครับ สำหรับหนังสือทั้ง 3 เล่มนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของ c ออนไลน์ได้เลยครับ คนที่มีหนังสือแล้วเนี่ย อ่านแล้วอย่าลืมทักมาที่ m.me/traderhome หรือเพื่อนๆกด send message ก็ได้ครับ ผมมีโบนัสรอเพื่อนๆอยู่นะครับ